สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเป็นการนั่งพูดคุยกัน ในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ที่ เคยทำค้างไว้นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่ดีนั้นก็ต้องบอกว่า ต้องมีตัว อินเวอร์เตอร์นะครับที่ดีนะครับที่คอยจ่ายค่าพลังงานให้กับ ระบบนะครับทำให้วันนี้เราต้องมารีวิวตัว อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นี่เป็นตัวควบคุมนะครับ โดยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟนี่ก็ได้นำเอาตัว fronus นะครับเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับหลายๆท่านก็ได้ใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ใช้ตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับก็ วันนี้ก็เรียกว่า มาอาสานะครับในการที่จะมารีวิวนะครับในการใช้งานตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าแอดมินมารีวิวตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะแอดมินไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับใครจะ ติดนะครับตั้ง โดยใช้อินเวอร์เตอร์ตัวไหนก็ หาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแอดมินพอ พอได้ใช้ตัวนี้แล้วก็ เลยจะมารีวิวนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ ตัวคอนเทนต์ต่อจากนะครับ ใน ระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ เจาะลึกนะครับในระบบของตัวอินเวอร์เตอร์ให้ชมเฉยๆนะครับก็ ไปติดตามกันเลยนะครับก่อนไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับช่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คอนเทนต์นะครับ มีทั้งการเลี้ยงปลาแล้วก็ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับไฟฟ้าที่ใช้ในฟาร์มปลานะครับ ไว้ให้หลายๆท่านที่สนใจได้ติดตามนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัว body ของ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับก็มีขนาดอยู่ที่ กว้างสักสามสิบเซนได้นะครับแล้วก็สูง ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ที่มีขนาดกระทัดรัดพอเหมาะมากนะครับ ถ้าออกแบบดีๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น เรียกว่าของตกแต่งภายในบ้านได้เลยเพราะว่าตัว body ค่อนข้างกระทัดรัดแล้วก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ ก็ท่านใดที่มี ชุดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ การติดตั้งที่ เรียกว่าอาจจะเก็บมุมหน่อยนะครับแล้วก็ ทำดีๆก็ถือว่าเป็น ของตกแต่งภายในบ้านชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับตัว body ที่ออกแบบมานะครับ ครับต่อมาก็เป็นตัว อินเวอร์เตอร์โหมดนะครับต่างๆนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ ตัว output นะครับ ตัว output นี่ก็ นำไฟออกนะครับ ตั้งแต่ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็ จ่ายไฟนะครับให้กับ อุปกรณ์ต่างๆได้สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นกลางๆนะครับ ในตระกูลเดียวกันของเขาที่ทำออกมานะครับ แล้วก็เป็นชนิดของ Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave นี่ก็จะแบบ เรียกว่าแปลงกระแสไฟฟ้าตรงๆนะครับ ก็จะทำงานได้เต็มรูปแบบได้ดีนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มี โวลต์นะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นี่ก็ถือว่า เป็นค่ามาตรฐานนะครับของอุปกรณ์ภายในประเทศเราอยู่แล้วนะครับ ภายในบ้านเราอยู่แล้วก็ใช้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ความถี่ก็ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีแบบ ใช้ overload ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ ถ้าเกินแบบ สามพันสองร้อย โวลต์นี่ สามพันสองร้อย วัตต์นี่ก็อาจจะแบบ ไม่ควรเกินนี้นะครับ ถ้าถ้าเกินเขาบอกว่าเกินได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้แบบ อย่าอย่าให้เกิน สาม สามพันสองร้อย วัตต์ก็น่าจะพอดีนะครับ ต่อไปเป็นโหมดนะครับต่อโหมดการชาร์จนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ มีอยู่ สาม step นะครับ หรือแอดมินก็ เรียกว่ามี สาม รูปแบบแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่รีวิวไม่ได้ครับสำคัญมากสำหรับโหมดการใช้งานนะครับ ตัวนี้สามารถ เลือกใช้อยู่ที่ โหมดแรกนะครับ ก็เป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี นี่ ถ้าคนที่ทำฟาร์มปลาคาร์ฟนี่ก็จะ เรียกว่า มีความสำคัญมากครับ เพราะโหมดนี้เนี่ยสามารถแบบเอาไปใช้งานในไอ้ backup ตัวพลังงานได้นะครับ backup พลังงานไว้ใช้นะครับ ในยามที่ไฟดับได้เรามาอธิบายกันว่า ยู เอส บี นี่คืออะไร ยู เอส บี ก็คือ เขาจะใช้ไฟจากแหล่งของการไฟฟ้าก่อนนะครับ ไฟบ้านเราเนี่ยครับ ใช้ก่อนแล้วก็ตามมาด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าไฟบ้านมีปัญหาเขาก็จะตัดไป ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วถ้าไม่มีแสงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ทำงานไม่ได้ก็จะ ตัดมายังแบตเตอรี่นะครับ โหมดนี้ก็เหมาะสมสำหรับการที่จะเป็น ตัวสำรองไฟนะครับ ภายในตัวได้นะครับ โดยใช้งานหลักๆเนี่ย โหมดแรกเนี่ยจะใช้งานหลักๆอยู่ที่ ไฟ ของบ้านธรรมดานะครับ ไฟกระแสสลับที่ใช้ตามบ้านเรือนธรรมดานะครับ ส่วนโหมดที่สองเนี่ยเป็น เอส ยู บี นะครับ เอส ยู บี นี้ก็ แบบให้ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักก่อนนะครับ พอ แผงโซลาร์เซลล์ หมดแสงไปนะครับเขาก็จะตัดไปยังไฟบ้านนะครับ ถ้าไฟบ้านแบบมีปัญหาถึงจะดึงจากแบตเตอรี่มาใช้งานนะครับสำหรับโหมดที่สองนะครับ ส่วนโหมดที่สามนี่เป็นโหมด ที่เรียกว่าใช้ เต็มรูปแบบของตัวอินเวอร์เตอร์ไฮบริดเลยนะครับ ในระบบไฮบริดก่อนนะครับ ระบบไฮบริดเนี่ย ตัวที่สามเนี่ยเรียกว่า จะเป็น เอส บี ยู นะครับ เอส บี ยู ก็คือใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ให้ หลังจากแบตเตอรี่หมดก็จะตัดไปของการไฟฟ้านะครับ ก็ โหมดที่สามนี่ก็เรียกว่า เป็นระบบไฮบริดเต็มรูปแบบนะครับ ที่แบบ พอมีแผงตอนกลางวันก็ใช้แผงแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะครับ ถ้าแบตหมดตอนกลางคืนนะครับ หรือแบตเตอรี่เราน้อยเกินไปไม่พอ กับโหลดการใช้งานก็จะ ดึงไฟจาก การไฟฟ้ามาใช้นะครับ ไฟบ้านมาใช้นั่นเองนะครับ ก็ รูปแบบนี้ก็เรียกว่า เป็นรูปแบบที่สามนั่นเองนะครับ ก็ผ่านไปทั้งสามรูปแบบแล้วนะครับสำหรับ การรีวิว ในเฉพาะโหมดของ ตัวสามรูปแบบของตัวนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Input นะครับ โหมดของ Input นี่ก็จะจ่ายไฟของกระแส สลับเข้ามาได้นะครับ ก็ย่านการ จ่ายอยู่ก็อยู่ที่ แรงดันก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ มีกระแสต่ำนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ยเป็นกระแสที่เกิดจาก ภาวะไฟตกนะครับ ก็ ไฟตกบ้านเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะเจอนะครับ นอกจากพื้นที่ที่แบบ มีปัญหาจริงๆนะครับ ถึงจะ เกิดไฟตกถึงขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ได้นะครับ แล้วก็ แรงดันสูงสุดเนี่ยของไฟกระแสสลับเนี่ยที่จ่ายเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ โวลต์รับได้นะครับ ถ้าเกิดน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์แล้วก็มากกว่า สองร้อยแปดสิบ โวลต์นี่ก็น่าจะเครื่องก็น่าจะตัดการทำงานนะครับ น่าจะเป็นไฟที่มีปัญหาแล้วนะครับ ต่อมาก็ เรียกว่า เรามาดูโหมดการชาร์จนะครับ โหมดการชาร์จนี่ใช้ในระบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ Solar Charger นะครับ โหมดนะครับ ก็ เอ็ม พี พี ที นี่ก็ เป็นโหมดที่การชาร์จที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ได้พลังงานที่เต็มรูปแบบนะครับ maximum ของตัว maximum ของแรงดันแผงเนี่ยเขาจะให้ไว้อยู่ที่ สี่ร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยเริ่มการทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตอนนั้นแอดมิน ลอง ทดสอบกับขนาดหนึ่งแผงนะครับ แต่ น่าจะแดดยังแบบมาไม่เต็มที่นะครับ ก็ทำให้การเริ่ม การทำงานเนี่ย ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่ทำงาน เพราะนั้น ก็ต้องให้แรงดันมากกว่า ห้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็สูงสุดได้ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ส่วนกระแสสูงสุดนี่อยู่ที่ แปดสิบ แอมป์นะครับ เพราะนั้นรวมๆกันแล้วนะครับ เอา แรงดันมาคูณกับ กระแสก็จะได้ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ สามพันสองร้อย วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับเขา แต่เขาแนะนำครับว่า อย่าให้แรงดันของแผงเนี่ย ที่เหมาะสมเนี่ยเขาบอกว่า แบบ แรงดันที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ จะพอเหมาะนะครับอันแอดมินลอง คำคำนวณดูนะครับว่าไอ้สองร้อยสี่สิบ โวลต์เนี่ยก็จะ ถ้าแผงประมาณ ห้าสิบ โวลต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกแผงได้นะครับกำลังพอดีเลยนะครับสำหรับ ในโหมดของ เอ็ม พี พี ที Solar Charger นะครับ ก็ ไปลองเลือกแผงมาใช้กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาก็ เป็นเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าความคุ้มค่านั้นราคาเริ่มจากราคาก่อนนะครับ ราคาเนี่ย ราคาที่แอดมินซื้อนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ยังไม่กดโค้ดส่วนลดอะไรนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมนะครับที่ ชมอยู่จะติดตั้งหรือจะซื้อตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไปติดตั้งก็เรียกว่า ถ้าช็อปในออนไลน์เนี่ยกดโค้ดลงไปเนี่ยก็จะมีส่วนลดให้อีกนะครับ เคยมีคนซื้อแบบกดโค้ดเนี่ยก็จะได้ราคาอยู่ที่ สี่พัน แบบ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย ประมาณนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าประหยัดลงไปอีกนะครับ สำหรับ ราคาตัวอินเวอร์เตอร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็ เป็นเรื่องอของ ข้อเสียบ้างนะครับ เดี๋ยวจะ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีแต่แบบ รีวิวมานะครับ ก็ มีแต่ข้อดีเลย ข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย ข้อเสียหลักๆเนี่ยอยู่ที่เรื่องของการที่ต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ ตัว ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ที่ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่นะครับ เขายังให้เลือกแบบเป็นแรงดันต่ำ แรงดันสูงอยู่นะครับ ซึ่งถ้าออกแบบมาให้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนแบตเตอรี่ของ ของโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะ ก็น่าจะดีนะครับ ซึ่ง ของตัวเนี้ยเขาให้ทำนะครับ เขาให้ทำแบบไปเข้าไปตั้งค่าเป็นแบบ ต่ำสุดนะแอดมินตั้งไว้ที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่แอดมินใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สมมุติว่าเราตั้งต่ำไว้ที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ มันก็จะ เวลาถึง ยี่สิบสอง โวลต์ มันก็จะตัดนะครับ ให้ไม่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ให้ชาร์จเข้ามานะครับ จากไฟจากแหล่งไหนก็ อย่างที่ตอนต้นไว้ สามโหมดเลยนะครับ ถ้าเราตั้งของไฟบ้านมันก็จะใช้ไฟบ้านในการชาร์จนะครับ พอชาร์จเสร็จนะครับ เต็มขึ้นมาเราตั้งสูงสุดไว้ ยี่สิบเจ็ด โวลต์อย่างเงี้ย พอถึง ยี่สิบเจ็ด มันก็จะตัดการชาร์จนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีแหล่งไหนในการใช้ไฟเหลือแต่แบตเตอรี่มันก็จะดึงแบตไปใช้นะครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันตัดนะครับ แล้วก็ให้ชาร์จนะครับ แล้วก็ให้ชาร์จลงนะครับ ถึงพอถึงร้อยก็ มันเต็มแล้วก็ตัดการชาร์จนะครับ แบบแบบนี้โดยแบบอัตโนมัติเลยก็ หรือตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะแบบมันก็จะดูแบบง่ายขึ้นนะครับ ดูเป็นโวลต์เนี่ยมันจะแบบบางครั้งแบตเตอรี่ของแต่ละคนที่ อาจจะประกอบเองเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้น แรงดันมันมัน ดูมันยากไปสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ ถูกใจสำหรับคนที่ติดตั้งเองแล้วเป็นมือใหม่ด้วยนะครับ อ่าก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอินเวอร์เตอร์ นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ในรุ่นกลางๆนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้านปลาคราฟไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็เทคนิคการเลี้ยงปลาต่างๆ เทคนิคการทำฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชม อีกมากมายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้านปลาคาร์ฟไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอรีวิวอาหารนะคะ ออปติมัมไฮโปรกินแล้วตัวโตทุกตัวค่ะ